ได้เวลาเก็บผักแคลแล้วค่ะคุณ เยอะมากเดี๋ยวดูแลไม่ได้เดี๋ยวแมลงเข้า วันนี้ตัดผักเคลียร์สวนแล้วค่ะ อันที่เหลือๆจากเที่ยวที่แล้ว ผักแคลก็ดกดกใบดกจริงๆ เอาไปส่งหุ้นส่วนกันสักหน่อย ต้องเด็ดค่ะไม่เด็ดเดี๋ยวแมลงเยอะ แล้วมันก็จะดูแลยาก หนูซูมได้ปะ อ่ะตรงนี้ มัน อันนี้มันเป็นสองตัว มาตรงนี้เด้อมาตรงนี้ ต้นนี้เด้องามงามดูใบเด้อ นะ เล็กคัลเลอร์เลย เอ๊ะนี่เห็นไหม แมลงมันจะได้ไม่เข้าไป ราชินีแห่งผักใบเขียว คิว เจ้ากับคิวหรือแคลฉันก็เรียกแคลแคลแคล เห็นก็เรียกกันคิว
คิวเคียว
ฉันกับแคลนั่นล่ะ
แล้วแต่คนเรียก
แต่เห็นก็เรียกเคลเคลเคลกัน ฉันก็เอาง่ายถนัดปากแค่แคล เวลาพิมพ์ก็ยังพิมพ์แคลเลยนะ อือหือมันกรอบเลย อืม ฟังเสียงโอ้ยดูเด็กขนาดเด็ดอย่างนี้มันยังหักเลย แมลงก็เป็นแมลง เอ เดี๋ยวไปดูที่โต๊ะนะ มีอะไรบ้าง คิดเกิดคิดเกิด อย่าลื่นเด้อ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะคัดใบดีๆแล้วก็ใส่ถุงละ โอเค ทุกคนไปส่งผัก นะคะผักแก้วขายถุงละสี่สิบห้าบาท แต่ขายขายปลีกนะ ถ้าเราส่งเขาเราส่งละสี่สิบค่ะเราส่งก็สี่สิบแต่พรุ่งนี้ก็สามถุงร้อยค่ะ ถุงละสามสิบห้าสามถุงร้อยไป โอเคเดี๋ยวไปเจอตลาด
โอ
ขอบคุ้ณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อันนั้นมันมันสี่ร้อยนะคะเจ๊
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ อีกร้อยหนึ่งเรา
มันกี่ถุง
มันสิบ มันสิบสองเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแถมแก ขายผักได้แปดร้อย ซื้อลอตเตอรี่หมดไปเจ็ดร้อย แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เอาเงินในกระเป๋าเราใส่กล่องแทน เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้พกเงินไปเราเอาเงินพักอันนี้ไปก่อน เลขบ้านหกเก้า เลขพ่อศูนย์เก้าสองนะฮะ อันนี้อายุฉันอันนี้ก็เลขบ้านหกเก้าหนึ่งหกสิบเก้าทับหนึ่ง
ได้ตังค์กลับบ้านร้อยหนึ่ง
เจริญเดี๋ยวตังค์ก็บ้านร้อยหนึ่งอีหลีเดียว อันนี้เดี๋ยวก็ต้องใช้แทนนะเพราะว่ากล่องเราก็ยังต้องหยอดคือเก่ากล่องเดิมโอเคค่ะขอบคุณนะคะที่ช่วยดูช่วยช่วยแชร์คลิปด้วยนะคะ